วันนี้ไปดีมาดี Channel 1928 นะคะ เราพามายังศาลเจ้าไต่เสี่ยฮุกโจ้วเซียเต่าตึงสมุทรสาครค่ะซึ่งนี้นะคะเป็นพิธีวันไหว้พระจันทร์ค่ะ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 10 กันยายนนะคะ ก่อนวันแซยิดอากงไต่เสี่ยฮุกโจ้วค่ะ หรืออากงฉีเทียนไต่เสี่ยนั่นเอง และพิธีในคืนนี้นะคะ ก็จะมีการไหว้พระจันทร์ค่ะ และมีพิธีกรรมต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ เทศกาลวันไหว้พระจันทร์นะคะ เป็นเทศกาลตามวัฒนธรรมจีนค่ะ ที่มีขึ้นในกลางฤดูใบไม้ร่วง เพื่อเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวนะคะ จะมีขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน 8 ตามปฏิทิน จันทรคติ วันไหว้พระจันทร์ปีพุทธศักราช 2565 ปีนี้ ตรงกับวันที่ 10 กันยายนนะคะ และในเทศกาลไหว้พระจันทร์นี้ ชาวจีนจะเฉลิมฉลองด้วยการไหว้ดวงจันทร์ในเวลากลางคืน ในบางประเทศจัดเป็นประเพณีใหญ่ มีการเฉลิมฉลองด้วยโคมไฟสีแดง เป็นสีสันยามค่ำคืนนะคะ หรือบางแห่งอาจจะมีการเชิดมังกรค่ะ ทั้งนี้จะมีชื่อเรียกต่างๆกันออกไปนะคะ ตามแต่ละท้องถิ่นค่ะ ส่วนประวัติความเป็นมานะคะของวันไหว้พระจันทร์ค่ะ เทศกาลวันไหว้พระจันทร์ของทุกปีนะคะ คือวันที่ 15 เดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ทุกๆครัวเรือนนะคะ จะซื้อขนมไหว้พระจันทร์มาไหว้พระจันทร์ค่ะ พร้อมกับการชมพระจันทร์จนกลายเป็นประเพณีของจีนตลอดมาสำหรับประเพณีรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ในวันไหว้พระจันทร์นั้นนะคะ เกิดขึ้นเมื่อสมัยมองโกเข้ามาปกครองแผ่นดินจีน เมื่อชาวมองโก กดขี่ข่มเหงนะคะ และทำร้ายชาวจีนอย่างโหดเหี้ยมค่ะ และเพื่อควบคุมดูแลชาวจีนอย่างใกล้ชิดค่ะ ชาวมองโกจึงส่งทหารของตนนะคะ ไปประจำอยู่ในบ้านของชาวจีนครอบครัวละ1คนค่ะ เป็นอันว่าชาวจีนทุกครัวเรือนนะคะ ต่างต้องเลี้ยงดูทหารมองโก1คน ทหารมองโกเหล่านี้นะคะ ยังก่อกรรมทำชั่วไปหมดค่ะ ทำให้ชาวจีนขุ่นเคืองใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ต่อมาค่ะ ท่านหลิวปัวเหวินนะคะ คิดได้วิธีหนึ่งคือ ให้นำกระดาษเขียนข้อความแล้วสอดไส้ไว้ในขนม เรียกร้องให้ชาวจีนทุกคนลงมือสังหารทหารมองโกนะคะ ที่ประจำอยู่ในบ้านของตนเองอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ ในวันเพ็ญเดือน 8 นะคะ ทั้งนี้เพื่อให้ชาวจีนที่ไปซื้อขนมมารับประทานกัน ต่างได้อ่านข้อความดังกล่าวนะคะ และช่วยกันกระจายข่าวนี้ออกไป เพื่อก่อการปฏิวัติโดยพร้อมเพรียงกัน ณ วันเพ็ญเดือน 8 ทำให้สามารถโค่นล้มอำนาจการปกครองของมองโกในที่สุด เพื่อเป็นการฉลองและรำลึกถึงการกอบกู้แผ่นดินที่ประสบความสำเร็จ ประเพณีรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ในเทศกาลดังกล่าวนะคะ จึงมีการสืบทอดกันตลอดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าแห่งหนใดนะคะ ที่มีชาวจีนเดินทางไปถึง ก็จะพาประเพณีรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ไปด้วยนะคะสำหรับขนมไหว้พระจันทร์ค่ะก็ที่แพร่หลายอยู่ในประเทศไทยเรานะคะก็มีหลากหลายเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าที่เห็นอยู่ก็จะเป็นในแบบของกวางตุ้งโดยส่วนใหญ่นะคะแล้วก็หลายปีที่ผ่านมาค่ะขนมไหว้พระจันทร์ที่ผลิตในประเทศไทยนะคะก็มีคุณภาพดีรสชาติดีเลยทีเดียวค่ะ
ขอนอบน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชาเหล่านี้ ขอน้อมขึ้นเป็น พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา คุณพระศรี พระรัตนตรัยเจ้า กับพระโพธิสัตว์เจ้า ทุกทุกพระองค์ องค์ไทยอินขอสาบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ พิธี ทั้งหลายทั้งปวง หากแม้ จะประกอบ กิจการงานใดๆที่เป็นไป ในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ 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 ทุกประการเทอญ ตอนเรียงบางยายกวางเตือนตายีไรเกินสักโบกุงตือ พบตังตัง กินตังเมื่อกินเยยบางเตียเดียงเดียงอังบาลามงเตียง เทียกเมียนโยเพียนเจ้า
คนไทยเขาจะอาบน้ำว่านแช่น้ำว่านอาบน้ำจันทร์อะไรเงี้ยของคนจีนเขาก็จะมีอาบน้ำจันทร์ นั่นถือว่าเป็นการเสริม พลัง และชะล้างสิ่งชั่วร้ายออกไป
เสี่ยเท้าเสียเตาเติ้งป่อเอี้ยว เที่ยงโพธิสัตว์เจ้าก็ขอให้ท่านจงให้มี ใบหน้าเหมือนดุจพระจันทร์วันเพ็ญ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานงานใดๆที่ตกหล่นบกพร่องก็ขอให้สมบูรณ์สุขผลสมบูรณ์ ขอท่านจงโปรดแผ่รัศมี ให้ปกปักรักษา ใบหน้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมและกราบสักการะและบูชาก็ขอให้ท่านจงโปรดรับทำการงานปราศจากเพศภัยภัยใดๆอย่าได้มากล้ำกลาย
เพลงโปรยครับ พรุ่งนี้จะมีประมูลเทกงนะครับ สำหรับเทกงประจำศาลเจ้าพ่อเห้งเจียนะครับ
นั่งลงนั่งลง
จงได้มา ร่วมกุศล ผลบุญ และเครื่องเซ่นทั้งหลาย อาหาร อย่าให้มีวันกา ให้รับลงทางเดียว ทุกข้าทุกขัง ลอยนะลอยนาง พระแม่คงคา ภูมิเทวา สันติ เหลือกกันกว้างดังเจิ้นโกนะโมบายาบาเล
ส่งกินฟองดังเจินตีโกที่อ่างกองดึกดูทางงามโยเวียนดังยงยอยโอยเฮืองโมเวียนกองเวียนเจอโกโฮมทองยางโยยงความเบิกซาโคเดเยียวพาเปียง
คนละสามครั้ง
ตั้งล้อตั้งล้อ
ไม่ต้องไล่เฉยไล่เฉย
ลูกลิงครับ ของไหว้ตรงนู้นเอาขึ้นรถหมดเลยนะครับ
เรียต้มกินมา บาจาบาลา ต้มกินความเธอตายโบราณมันต้องบ้านยาบาลาเมืองนาที่เจ้าเยียงโอ้ใหญ่ของโดยยังเยียงโกอาจารย์เลยเธอทำของอยู่ของไม่เหลือซาซาเธอกี่ของได้ดีซาซาเธอกันได้เยอะตัวเยอะดีซาเลยเธอดีเธอบ้างของเธอบ้างสันได้เยอะเธอก็มาถึงเธอทำไม่ยากถึงของของเธอได้ตลอดเธอมันได้เยอะที่นี่แต่ทำที่เยอะบ้างมีเธอที่รู้มาโดยได้ได้ที่เยอะที่เยอะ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 ที่เยอะทำที่เยอะที่มันจะมา
สามครั้ง
เฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เอาไปสัก120 ปี120 ปีต้องแข็งแรงเลยนะ
งั้นรับก็แข็งแรงรับ
ให้เขาเราก็ให้เราจะช้า จะช้าเร็ว บางทีว่าทำไมคนบอกว่าบางคนรอหลายชาติหลายภพกว่าจะได้เพราะว่ามันมีวิบากกรรมอยู่ แต่ละคนเรามีวิบากกรรมอยู่ทำไปเถอะความดี นะเดี๋ยวเขาให้เอง ให้มากให้น้อยขึ้นอยู่กับเรา ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง พรุ่งนี้มานะพรุ่งนี้มา พรุ่งนี้มา
พี่ขอให้ไปทำน้ำหมด
ครับ
นี่ใคร
นั่งได้ทุกจุดนะครับนั่งได้ไหว้ได้ทุกจุดนะครับไม่ต้องรอกันไหว้ได้ ครับทุกคนไหว้ได้นะครับกล่าวนะครับพระไตรสุญญาครับ ท่านเป็นผู้ที่ดูแลคุมเหล่าดวงวิญญาณทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวผมจะเก็บเก้าอี้ครับเนี่ยเริ่มเลยได้อาบน้ำมนต์ ยังเยอะเลยนะ ดูแลเยอะบ่อย อากาศ
ร้าน
ตาใส่ถุงกลับไปตาบ้านนะครับ
เอารวมมาให้ผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมปักให้มา
พี่หนังมาลาเลย
4,100 4,100 4,100ลอตเตอรี่หนึ่งใบหนึ่งใบผมพูดถูกนะหนึ่งใบรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบ 4,100 4,100 4,100ตีหัวร้อยเดียวอย่าไปยอมอย่าไปยอมสู้เขาสู้เขาสู้อะไรสู้บอกเขาด้วยเขาเป็นผู้ชาย 9,999 บาทนับครั้งที่สอง ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ 9,999 บาทเจ๊กเจ๊กหนอเจ๊กหนอเซอร์เลยเอียง ขอได้รับความขอบคุณจากทุกท่านนะครับรับจากมือบอกแล้ว
ไปดีมาดี Channel 1928 เราสองคนต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ อย่าเพิ่งค่ะกดข้ามโฆษณานะ บ๊ายบายค่ะ